เทไม่ได้เลยเทไม่ได้เลยเทไม่ได้เลย
A few minutes later.
หน่อยสิลูกค้าลูกค้า
ลูกค้า
ทำให้หน่อยสิ
ใครคือลูกค้าแก่แก อืม อื้อหือโชว์สินค้าเนี่ยโชว์สินค้า อือหืออือหือ อือหือโชว์สินค้าเธอด้วย เขาให้เขาจ้างเธอรีวิวเท่าไหร่อ่ะเธอ
เห็นไหม โคจ้ำคิวห้าร้อยสิบบาทอ่ะ
ห้าร้อยสิบบาทว่าจ้างรีวิวห้าร้อยสิบบาท
ไลฟ์สดทนไม่ไหวแล้ว
อืม
ไม่ได้เลย สวัสดีค่ะวันนี้วันนี้ขายนี้ค่ะห้าร้อยสิบบาทงั้นเดี๋ยวเรามาแกะเลย ที่สองขึ้นมา
อ๋อไลฟ์สดขายของ
นี่เดี๋ยวเรามาแกะ นี่เดี๋ยวเรามาแกะกันมา แกะได้เลย สิเดี๋ยวเรามาแกะกัน มันมันผิวดีนะคะทุกคนเฮ้ยผิวหน้าผิวดีกับ ผิวบานาน่าด้วยนะ มันไม่เหนียวเนื้อหนาเลย นี่ทุกคนมันไม่เหนียวเนื้อหนาเลย
รู้ด้วยว่ากล้องอยู่ตรงไหน
ดูสิมันไม่ มันไม่เหนียวเนื้อหนาทุกคน ทุกคนมันไม่มันไม่เหนียวเนื้อหนา ทาหน้าได้ ผิวดีทำให้ผิวได้ ทำให้ผิวดีร่างกายดีสุขภาพแข็งแรง
อ๋อสุขภาพแข็งแรงก็พ่อจ๋าง่วงจะหลับแล้วเนี่ยมัวแต่นั่งรีวิวอยู่นั่นแหละ โอ้
มันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะทุกคน นี่
ไม่เหนียวนะพวกนี้หน้าขึ้นผื่นเราอะ
นี่คุณทุกคนไป มันไม่เหนียวเนื้อหนาเลยทุกคนมันไม่เหนียวเนื้อหนา มันไม่เหนียวเนื้อหนาค่ะ มันไม่เหนียวเนื้อหนาทาตาได้ทาคิ้วได้นะทาตาได้ทาคิ้วได้นะเห็นไหมมันทาคิ้ว เห็นไหมมันทาคิ้วได้เลย ทาคิ้วนี่ไงมันไม่เหนียวเนื้อหนา เห็นไหมมันเหนียวเนื้อหนาไหมมันไม่เหนียวเนื้อหนาแต่แต่มันต้องเช็ดชิชูแล้วแล้วมันแล้วมันแห้งแล้วมันใส ใสที่สุดเดี๋ยวต้องไปหนังหน้าให้มันใสเลยแล้วมันใส
อ้าวข้ามพ่อจ๋าไปอีกโอ้
ใสไหม
โหเธอไปล้างหน้ามาเหรอน่ะ
ใช่มันจะใสไหมมันซัก
อ๋อเมื่อกี้ก็ทาครีมเมื่อกี้ครีมอ๋อรีวิวเหรอจ๊ะ
ที่มันใช้ได้ ใช่ไหมถ้าฉีดชูชูมันใสสุดนี้
โหมันจะใสขนาดนั้นเลยเหรอเธอ
นี่นี่เธอเคยใช้นี้ไหมอันนี้ทำให้หาหน้าเด้อ หาหน้าได้ นี่ เห็นไหมผิวดี มันนุ่ม
เธอเอาอะไรมาทายางลบเอาไปเก็บเดี๋ยวนี้เลยนะยางลบอะค่ะ
มันใสมากเลย
เอายางลบมาทาหน้าได้ไงเมย่า
มันจะมันทำให้ผิวดีเลย มันทำให้ผิวดี
เธออย่าหนักให้มากนะเมย่าเธอเอาไปเก็บเลย
นี่มันใช้ได้ไม่ได้ เห็นไหมมันใสอย่างนี้แหละไข่ไข่ มาใส่นะทุกคน
ใส่หัวเธอไปเถอะ
อันนี้เห็นไหมมัน
ใส่หัวไปจ้าเมย่าเมย่าคนขวย
โหน่งกาแฟ
อ่าโหน่งคอฟฟี่เป็นกาแฟ
เป็นกาแฟ
ซึ่ง
เด็ก
มี
เด็กกินได้ปะ
เด็กเหรอเด็กยังทานไม่ได้หรอกต้องคนโตทานเพราะมีมีถั่งเช่า
นี่แก ว่าฉันว่าฉันเหรอฉันโตเป็นสาวแล้วนะฉันโตเป็นสาวแล้วนะ
อืมเหรออืม
ฉันกินได้ดิ
อืมเพราะนี่คือโหน่ง
โน กาแฟ
โหน่งคอฟฟี่มีถั่งเช่าพูดสิ
จากข้าว
มีถั่งมีโสม
ไม่สม
เห็ดหลินจือ
เห็นหลินเจอ
อ่าไทจิเบอรี่
กิมเบอรี่
และวิตามิน บี สิบสอง
บินสี
อืม
เถียงอีก
เถียงอีก วิตามิน
สี
บี สิบสองไม่ใช่เหรอ นี่คือ โหน่ง
โนกาแฟ
โหน่งคอฟฟี่
อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งบ๊ายบาย